นายอำเภอวิศิษฐ์วงเพชรนะครับนายอำเภอปากเกร็ดนะครับที่คันดินขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แถว 1,100 รอ 1,200 แถวคลองประปาเนี่ยตอนนี้ยังทำอยู่ไหมครับ
แถวคลองประปา
คันดินบางส่วนยังอยู่ครับแต่โดนทลายไปประมาณสักกิโลแล้วครับ
โดนทลายมันทลายยังไงฮะ
อืม
คือตอนที่เราปั้นคันดินนะครับ
ครับ
ปั้นคันดินเมื่อวานเนี่ยครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ
แต่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยแหละครับ
ครับ
ค่ะ
ปั้นคันดินเกือบจะเสร็จแล้วครับตอนนี้มีชาวบ้านดอนเมืองเนี่ยครับเขาไม่พอใจครับเขาก็เลยเข้ามาประท้วงให้รถหยุดทำงานเขาบอกว่ามันไปท่วมพื้นที่ดอนเมือง
ครับ
นะครับด้วย ก็เลยหยุดแล้วก็เจรจากันนะครับก็โดยมีทางสสการุณโหสกุลกับสสมนตรีเขตไอ้ปากเกร็ดตอนนี้ครับก็เข้าไปเจรจาได้ข้อยุติว่า ไอ้แบ็คโฮของปากเกร็ดเนี่ย10 คันเนี่ยครับ เราแบ่งไปให้ทำในเขตดอนเมืองเนี่ย5 คันและทำในเขตปากเกร็ด5
ค่ะ
คันช่วยกันครับ
ครับ
ในเขตดอนเมืองเนี่ยมันไม่สะดวกมันจะต้องเอาเท้งอะครับเอาเรือเอาแบ็คโฮลอยน้ำอะครับ
ลงไปในคลองประปา
ครับ
ถ้าลงไปในคลองประปาแล้วก็ถึงจะทำได้ครับก็
ค่ะ
ครับ
เลยทั้งสสเฮงนะครับสมนตรีเนี่ยก็เป็นผู้จัดหาแบ็คโฮให้จัดหาโป๊ะลอยน้ำให้จัดหาไอ้รถเครนใหญ่รถเครนยักษ์เพื่อจะยกแบ็คโฮใส่เนี่ยให้เรียบร้อยครับ
ครับ
ก็เจรจายุติก็มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ ท่านยงยุทธนะครับแล้วก็ท่าน ได้เข้ามาเจรจาครับนะครับก็มาร่วมเจรจาแล้วก็แถลงข่าวเรียบร้อยประชาชนพอใจแยกย้ายกลับบ้านครับ
ครับ
แล้วก็เอาแมคโครเนี่ยข้ามฝั่งไปทำฝั่งนู้นเลยครับนะครับเริ่มดำเนินการเลยผมก็กลับตอนประมาณ5-6
อืม
โมงประมาณทุ่มนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็คือก็จะทำทั้งสองฝั่งตกลง
ทางฝั่งน้ำความฝ่ายตกลงอย่างเงี้ยครับประมาณทุ่มหนึ่งผมก็กลับมาครับก็ปรากฏว่าผมได้รับแจ้งตอนตี
ครับ
2ครับ ว่ามีการพังคันดินทำเนี่ยพังหมดแล้ว ผมก็ออกไปตรวจดูปรากฏว่าชุมชนดอนเมืองก็เอาแมคโครจากไหนที่ไหนมาไม่ทราบครับมารื้อคันดินหมดแล้วครับก็นำโดยท่านสสการุณเนี่ยครับนำมาเองครับบอกว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อน
อ่า
เขาก็เลยมาทำลายคันดินทิ้งไปครับ
อ้าวแล้วการุณนั้นทำอะไรอยู่ฮะ
ก็ท่านการุณเป็นผู้นำมาเลยครับท่านครับ
นำมาพังคันดินเลยเหรอ
ครับผมครับ
อ๋อตอนตี 2เหรอฮะประมาณ
ประมาณ ตอนพังประมาณเที่ยงคืนกว่าแต่ที่ผมได้รับแจ้งมาเนี่ยตอนตี 2ผมออกมาเนี่ยคันดินพังไปหมดแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
นายอำเภอที่อธิบายเนี่ยคันดินเนี่ยนะฮะมันทำจากไหนถึงไหนฮะ
ทำ จาก ประตูไซฟอนนะครับ
ค่ะ
ประตูไซฟอนไอ้ที่ของประปาทำเรียบแนวเขตไอ้ของประปาไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะทำไปให้จนถึงบางซื่อนู้นเลยครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องไปสูบน้ำออกที่บางซื่อนะครับ
จุดเริ่มเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะ
จุดเริ่มตั้งแต่ ตำบลคลองเกลือนู่นนะครับมานะครับ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วที่ทางสสการุณเขาพา
แล้วก็
ทางดอนเมืองเนี่ยมาพังเนี่ยมันระยะมันกว้างขนาดไหนฮะหรือทั้งแถบเลย
พัง ไม่มาพังไอ้ตรงนี้ครับตั้งแต่แยกไอ้ศรีสมานที่จะขึ้นทางด่วนนะครับ
ค่ะค่ะ
ไอ้จะไปดอนเมืองฮะจากตรงเนี้ยลงไปด้านล่างครับซึ่งมันเป็นที่ต่ำอะครับ
อ
ก็พังไปืน่าจะประมาณสักกิโลกว่าๆแล้วครับที่แผ่นดินพังไปนะครับ
ม ค่ะ
แต่ว่าตอนที่นายอำเภอเล่าเนี่ยตอนหัวค่ำเนี่ยนะนายการุณเนี่ยยังมาช่วยในการเจรจาอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ก็เจรจากันเรียบร้อยครับแล้วแถลงเรียบร้อยออกทีวีทุกอันแล้วครับ
ก็คือเราจะแบ่งแบ็คโฮไปสองฝั่ง
สองฝั่งละ5 คันครับ
แล้วก็ช่วยกันทำ
แล้วทำไปคู่ขนานกันไปเลยโดยทางสสมนตรีเนี่ยออกค่าใช้จ่ายให้หมดนะครับ
ตอนนั้นก็ตกลงรู้เรื่องนายการุณนี่ก็อยู่ในนั้นด้วย
ก็แถลงด้วยครับแล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็อยู่ด้วยครับท่านไอ้ณัฐวุฒิใส่เกลือก็มาด้วยครับนะครับ
ครับ
อืม
นายอำเภอวิสิตก็อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ครับผมก็อยู่บริเวณนั้นด้วย
ก็รับรู้กันหมด
ครับรับรู้กันหมดครับแต่ตอนแถลงเนี่ยผมไม่ได้แถลงนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่เขาก็แถลงกันนะครับ
ครับ เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันลงมือทำ
ครับแยกย้ายลงมือทำชาวบ้านก็กลับบ้านไปแต่ประมาณ
คันดินนี่ก็สูงประมาณสักเมตรหนึ่ง
สักเมตรหนึ่งครับ
ครับครับ แล้ว
ครับแต่พอเวลาเที่ยงคืนเนี่ยเขาก็มีมวลชนกลับมาใหม่แล้วท่านกรุณก็นำมวลชนเข้ามาใหม่ครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็บอกว่า ต้องทำลายคันดินไปเพราะว่าชาวบ้านท่านเดือดร้อน
ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีการเจรจาหรือว่าพูดคุยกับเราก่อนที่จะพัง
ไม่ ได้เจรจาอะไรเลยผมออกไปมันพังหมดแล้วก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงครับ
แล้วทำยังไงต่อไปคะหลังจากนี้
ครับ
ผมก็รายงานท่านผู้ว่าครับเพื่อให้ท่านผู้ว่าเนี่ย รายงานเข้าศูนย์ต่างหากครับ
อืมค่ะค่ะแล้วตอนนี้มีแนวทางออกมาเพิ่มหรือยังคะหลังจากที่แนวคันดินมันพังไปแล้วเนี่ย
นะครับ อ๋อก็ตอนนี้ผมรายงานท่านผู้ว่า เมื่อเช้าท่านผู้ว่าจะเรียกประชุมตอน9 โมงนะครับว่าเชิญนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดนะครับท่านวิชัยนะครับแล้วก็เชิญไอ้ที่เตรียมจัดงาน
อืม
BOI คือ ไอ้ที่ Impact นะครับ
ค่ะ
ไปแล้วก็ประปาเนี่ยไปคุยกันที่นั่นนะครับเพราะว่า คงจะต้องหาแนวใหม่ครับเพราะว่าถ้าเราจะต้องขัดแย้งกันตลอดต้องทะเลาะกันตลอดอย่างนี้มันคงจะทำลำบากอะครับ
ครับแล้วทำไมเขาถึงมาพังอะฮะก็ในเมื่อเราคันดินนั่นน่ะมันสำหรับกั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้น้ำจากคลองประปามันทะลักขึ้นมาถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
ครับแล้วทำไมเขาถึงไปพัง
เขาบอกว่าเพราะเรากั้นฝั่งนี้ฝั่งเราเพราะฝั่งเราทำก่อนนะครับมันต้องเสร็จก่อนนะครับฝั่ง
คือฝั่ง
ครับ
นู้นกำลังจะเริ่มทำก็ต้องเสร็จทีหลัง
เขาต้องรอเรือ ลงไป
ครับรอเรือลงไปครับ
อืม
ทีนี้ ไอ้ตรงนั้นมันไม่น่ากังวลหรอกครับจริงๆแล้วน้ำจากคลองประปาเนี่ยเราสามารถไอ้กทมนะครับไอ้ที่กับประปาที่มีเครื่องอยู่แล้วกับเราที่มีเครื่องอยู่เนี่ยผมคิดว่าไอ้น้ำแค่นี้เราสูบทันนะครับไม่มากเท่าไหร่หรอกครับปริมาณน้ำนะครับแต่ผมกลัวว่าถ้าน้ำมันล้นมาเข้ามาที่ฝั่งปากเกร็ดแล้วเนี่ยครับมันไปเซาะคันดินที่เราทำกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาไว้อะครับ
คือ
ถ้าเขื่อนนี้พังเนี่ยครับทั้ง ทั้งดอนเมืองนะครับทั้งหลักสี่นะครับทั้งปากเกร็ดเนี่ยน้ำไม่ต่ำกว่า2 เมตรนะครับเพราะแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ต่ำกว่า2 เมตรนะครับปริมาณน้ำนะครับที่เราทำคันสูงไว้นะครับ
ครับ ครับนายอำเภอก็คือว่าทำพร้อมกันทั้งสองฝั่งแต่ว่าฝั่งของปากเกร็ดเนี่ยทำเสร็จก่อนถูกไหมฮะ
ครับ เพราะปากเกร็ดเนี่ยเราไอ้นายกเทศมนตรีทวีชัยเนี่ยทำก่อนแล้วครับแล้วก็
ทำก่อนแล้ว
ท้วงไม่ให้เราทำ
แต่ของเขาเนี่ย
เขา
ไม่ใช่ไม่ให้ทำให้ทำแต่ว่ายังทำไม่เสร็จ
ไม่ใช่ครับเขามาท้วงไม่ให้เราทำแต่เราตกลงกันครับสสการุณกับสสมนตรีเนี่ยก็ตกลงกันว่าเอาอย่างนี้แบ่งรถคนละครึ่งแล้วก็ทำฝั่งละทำคู่ขนานกันไปเลย
ใช่ครับ อ่า
ทีนี้ทางเราก็ต้องเสร็จก่อนถูกไหมเราเพราะเราทำมาก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับเพราะ
ทีนี้ฝั่งเขายังไม่ได้เริ่มเลยเขาก็เลยมองว่ามันเป็นการไปทำให้น้ำเข้าฝั่งเดียวอะครับ
ทำให้น้ำเข้าฝั่งดอนเมืองฝั่งเขาฝั่งเดียว
ครับ
ก็เลยมาฟังพังของฝั่งเรา
ครับฝั่งเราทิ้งครับ
ฝั่งปากเกร็ด
ครับ
แล้วถ้าเขาพอเขาพังของฝั่งเราตรงนั้นเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ฮะกิโลนึง
ประมาณสักกิโลหนึ่งแหละครับ
แล้วน้ำมันจะทะลักไปที่ไหนฮะ
มันทั้งก็ทะลักไปทั้งสองฝั่งอะครับ คือพังฝั่งเราแล้วก็ไม่ได้หมายว่าไม่ทะลักไปฝั่งเขานะครับเพราะว่า
ก็ทะลักของเขาเหมือนกัน
ตรงนั้น ครับมันเป็นทุ่งเดียวกันนะครับ
อืม
แต่นี่ว่าทางเราเนี่ยถ้าทะลักมาแล้วเนี่ยครับมันไปกระทบไปคันดินที่กั้นเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับแม่น้ำเจ้าพระยาพังเนี่ยครับมันก็จะเป็นอันลักษณะเดียวกับอยุธยาลักษณะเดียวกับปทุมธานีแหละครับ
ครับ
คือแม่น้ำเจ้าพระยามันมีปริมาณมากกว่าไอ้คลองประปาเนี่ย มันหลายล้านหลายล้านหลายล้านล้านเท่าอะครับ
ฮะฮะ
อืม
พอพังคันดินตรงฝั่งเราฝั่งปากเกร็ดเนี่ยน้ำจากคลองประปาเนี่ยมันจะไหลไปไหนฮะ
มันไหลออกทั้งมันก็ไหลไปดอนเมืองเหมือนเดิมไหลมาเราเหมือนเดิม
ใช่ใช่ ฝั่งนั้นไหลไปดอนเมืองแล้วฝั่งปากเกร็ดไหลไปไหนฮะ
ก็ไหลเข้ามาที่แถวแถวศรีสมานเนี่ยครับ
อืมครับ
ครับถนนศรีสมานเนี่ยครับ
ครับแล้วตอนนี้ตรงนั้นก็ยังโหว่อยู่แบบนั้นเหรอฮะ
ครับโหว่อยู่แล้วยังทำไม่ได้ครับเพราะว่าเขาไปทำก็มีปัญหาเพราะเขาจะเผาแมคโครขู่ว่าจะเผาแมคโครครับ
ค่ะ
อ๋อ น้ำลามไปฝั่งศรีสมานลึกเข้าไปถึงตรงไหนครับนายอำเภอฮะ
ครับ ศรีสมานตอนนี้อยู่บริเวณศรีสมานยังไม่ถึงถนนติวานนท์ดีนะครับ
ครับ
ครับ
สูงน้ำสูงไหมฮะ
เราไม่ น้ำที่ศรีสมานรถเล็กก็น่าจะวิ่งไม่ได้แหละครับน่าจะเป็นได้เฉพาะไอ้รถใหญ่ๆครับ
โอ้ ครับครับแล้วถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันจะบานปลายไปยังไงนะครับเนี่ย
ลำบากแล้ว
มันก็ผมกลัวว่าน้ำเนี่ยมันถ้ามันมาท่วมปากเกร็ดมันก็ถ้าจะท่วมมันก็ท่วมครับมันท่วมแต่ว่าถ้าไปท่วมคันดินที่เราทำไว้ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับถ้ามันพังเนี่ยกทมก็ไม่จะไม่เหลือครับเขตดอนเมืองเขตหลักสี่อะไรมันก็จะไม่เหลือเพราะน้ำมันจะบ่าไป ทั้งหมดอีกเมตรกว่าประมาณ2 เมตรนะครับน้ำนะครับ
อืม
ค่ะ ค่ะทางในอำเภอดูแล้วปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเร็วไหมคะวันนี้
ขึ้นเร็วนะครับ ไอ้คลองประปานี่ขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะถ้าตอนนี้ดูบนพื้นถนนนี้เราพอจะเห็นพื้นถนนอยู่ไหมคะพอจะแยกออกไหมคะว่าตรงไหนพื้นถนน
อ๋อพื้นถนนยังอยู่ครับเพราะพื้นถนนไอ้ที่ศรีสมานนี่น้ำเท่ากับขอบฟุตบาทนะครับ
อ๋อยังตั้งปริมๆอยู่นะคะตอนนี้
ครับเป็นบินอยู่ครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับแล้วตอนนี้จะต้องเริ่มต้นเจรจากันใหม่ไหมครับนายอำเภอฮะ
ก็เดี๋ยวต้องให้ท่านผู้ว่าตัดสินใจเลยครับเพราะท่านผู้ว่าท่านเรียกประชุมตอน 9 โมงเนี่ยครับ
ผู้ว่านนทบุรี
ครับผมครับ
ครับนายอำเภอเมื่อเช้านี้ประมาณสัก6 โมง
ครับ
เศษๆเนี่ยนะฮะ ที่นนทบุรีเนี่ยมีคนบอกว่าได้ยินเสียงจุดพลุ
อ๋อเมื่อคืนแล้วครับ
ตอนเช้าเองฮะ
ห้าครั้งแล้วครับเมื่อคืนเนี่ยฮะจุดนู่นจุดนี่ไปเรื่อยครับ
เมื่อคืน
แต่ว่าไม่ใช่เป็นการเตือนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเพราะว่าไอ้แนวคันดินเจ้าพระยาเรายังทำดีอยู่ครับยังมั่นคงแข็งแรงอยู่ก็ยืนยันได้เลยครับ
อ้าว
อืม
ครับแล้วเมื่อคืนหรือว่าเมื่อเช้าที่มีการจุดพลุเนี่ยมันใครจุดหรือจุดจากที่ไหนฮะ
มันไม่รู้ครับพอดีผมเจอกับน้องที่เข้ามาช่วยดูแบคโฮนะครับเขาก็บอกว่าที่เขาออกมาเนี่ยเพราะจุดพลุเขาวิ่งไปดูจุดนู้นจุดนี้จุดที่มันเสี่ยงอันตรายเขาบอกยังไม่มีอันตรายตรงไหนเลยพี่
ครับ อ้าวแล้วใคร
อืม
คือเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจุดพลุแล้วก็พลุสัญญาณเนี่ยเราก็ไม่ได้
จุด
เตรียมมันไว้นะครับ
ครับ
ไม่ได้เตรียมว่าการเตือนภัยเราโดยใช้พลุสัญญาณเพราะเทศบาลเนี่ยมันมีเสียงนำสายครับ
ครับครับ
ถ้าเกิดเหตุอะไรไอ้คันดินตรงไหนแตกคันดินตรงไหนรั่วต้องการคนไปช่วยก่อกระสอบทรายเทศบาลจะใช้เสียงนำสายโทษเถอะ
ครับ
จะใช้เสียงนำสายเนี่ยเป็นเครื่องบอกชาวบ้านออกไปครับ
ครับนายอำเภอครับแถวหน้าเซ็นทรัลแถวหน้าศูนย์ราชการแถวหน้าเมืองทองทั้งสองฝั่งเนี่ยนะฮะตรงถึงตอนนี้เนี่ยน้ำมีน้ำท่วมไหมฮะ
ไม่มีน้ำเลยครับไม่มีน้ำเลยครับเพราะว่าทางไอ้
ไม่มีเลย
อะไรอะ อิมแพคครับเขาบล็อกกระสอบทรายไว้ตลอดแนวครับ
ครับ หน้าเซ็นทรัลหน้าศูนย์ราชการแล้วฮะ
เขาบอก ยังไม่มีน้ำครับเพราะว่ามันน้ำมันเข้ามาเฉพาะจุดตรงไอ้ใกล้ๆกับไอ้แยกถนนศรีสมานนะครับ
อืมค่ะค่ะค่ะคือถ้า
และ ถนนแจ้งวัฒนะก็ยังไม่มีน้ำเพราะว่าเนื่องจากว่า อิมแพคเขาเรียกอะไร ศูนย์
เมืองทอง
เมืองทองเนี่ยฮะเขาบล็อกกระสอบทรายไว้ตลอดแนวครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีเฉพาะแนวที่อยู่ติดกับตรงคลองประปาเท่านั้นที่จะมีผลกระทบบ้าง ที่ยังซึมๆบ้างนะคะ
ครับครับ
ครับ
ไม่ซึมแล้วครับก็ไหลเยอะเหมือนกันแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ไหลเลย
ค่ะ
ครับ
ครับครับเอาแล้วครับเดี๋ยวก็ลองเจรจากันใหม่ดู
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับครับเขาก็ต้องเจรจากันใหม่ครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณมากนะครับนายอำเภอวิสิทธิ์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเมื่อวานนี้คุยกันนายอำเภอเขาบอกว่าก็
ครับครับครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ตอนแรกก็ตกลงกันไม่ได้